นี่ได้ของกินแล้วเห็นไหม นี่ อันนี้ห่อวอนะครับ อันนี้ก็ใบชูนะครับ ส่วนนี้ก็มะระนะ สวัสดีครับผม thapo วันนี้ก็ มา อยู่ที่ไร่นะครับ วันนี้มาอยู่ที่ไร่มาหาของกินนะครับ มาหา อะไรกินหน่อยช่วงนี้อ๋อ วันนี้มาหาของกินนะครับ นี่มาอยู่ที่ไร่ ตอนแรกจะมาเก็บนี่เลยนี่ มะระขี้นกนะครับ ยอดมันนะครับ นี่ ยอดมันบางทีมันไปพัน ต้นข้าวอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม นี่ไปพันต้นโคงต้นข้าวอย่างนี้นะครับ มันก็ดึงต้นข้าวให้ล้มนะครับ เราก็เลย มาเก็บ เก็บเลยนะครับนี่ แล้วก็ข้างบนก็เก็บได้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บยอดมะระขี้นกก่อน แล้วก็ค่อย ไปหาอย่างอื่นนะครับ โอเค อืมได้กำหนึ่งแล้วนะครับ ยอดมะระขี้นก แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวไปหาเก็บอย่างอื่นต่อ โอเค ไปเก็บอย่างอื่นต่อ นี่ตอนนี้ก็เจอ อีกอย่างหนึ่งละ นี่ เขาเรียกว่า ชิโพเดนะครับ เป็นเถาของชิโพเดนะครับ แต่ภาษาไทยไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมไปหาผลให้ดูว่า หน้าตามันเป็นยังไง ถ้ามีนะ อาจจะมี เดี๋ยวหาดูก่อน หาดูกัน หาดูกัน นี่ ใครรู้จักบ้าง ภาษาไทยเรียกยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าชิโพเดนะครับ นี่ ได้ของกินอีกละ เดี๋ยวหาเผื่อจะมี เออ นี่อย่างหนึ่งนี่ นี่ อันนี้ ภาษาไทยเรียกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่บ้านผมเขาจะเรียกว่าห่อวอนะครับ ก็ ใส่กับ แกง กับข้าวได้นะครับ ตำน้ำพริกก็ได้ ใส่กับแกงก็ได้นะครับ โอเค ก็ หาเก็บ อันนี้มันจะมี ทั่วไร่เลยนะครับ อันนี้มันทั่วไร่เลย มันจะมีแบบ ที่ละต้นสองต้น บางที่ก็เป็นกองนะครับ แต่ว่า ชิโพเดนะครับ มันมีไม่ค่อยเยอะ มันมีเป็นเถาเป็นจุดๆๆนะครับ ไม่อยากเก็บไว้เยอะนะครับ มันจะดึงต้นข้าว คล้ายๆมะระขี้นกนะครับ ถ้า มันดึงต้นข้าวมันจะล้ม แล้วตอนเกี่ยวข้าวมันจะเกะกะนะครับ ถ้าไว้เยอะ ก็เลยไว้น้อยๆนะครับ โอเค หาชิโพเดต่อ ปัง แล้วอันที่เขียวๆนี่ก็ เยอะๆนี่ก็เป็น อะไรรู้ไหม แตงกวานะครับ แตงกวาที่ ที่เคยลงคลิปให้ดูนะครับ นี่เป็นเถาของแตงกวานะครับ แตงกวาลูกใหญ่นะครับ แตงกวายักษ์ไง
Wow.
ได้อีกละ อันนี้รอยหนูกินนะ น่าจะเป็นหนู นี่แหละ หนูป่านี่แหละ หนูไร่หนูนานี่แหละ โอเค เดี๋ยวไปเดินต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ไม่ค่อยมีนะ ไอ้ต้นเขาเรียกอะไรนะ ชิโพเดนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ
Nope.
โอ้ เจอของกินอีกอย่างหนึ่งแล้ว นี่ นี่นะครับ เป็นเห็ดนะครับ มันชื่อว่า กืออินะครับ กืออิ มันก็รสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะ นี่ ถ้า ส่วนมาก ส่วนมากที่นี่เขาจะ ทำแกงก็ได้ ส่วนมากเขาจะห่อนะครับ ห่อ ห่อใบตองอ่ะ แล้วก็ใส่ อันเนี้ย นี่ ใส่ห่อวอนะครับ โอ้ อร่อยมาก นี่ กำลังดีเลยนะครับ มันจะมีแค่บางช่วงนะครับ เดี๋ยวไปเก็บใบตองก่อนแล้วก็ค่อยมาเก็บนะครับ ใบตองอยู่ข้างล่างนู่นเห็นไหม ใบกล้วยใบกล้วย ใบกล้วยปลานะครับ นี่อยู่ข้างล่างเต็มเลย นี่โอเค เก็บใบตองเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะห่อยอดมะระก่อนนะครับ ที่เก็บเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะห่อก่อน เพื่อไม่ให้ยอดมะระมันช้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวห่อยอดมะระก่อนนะครับ นี่ห่อเรียบร้อย เดี๋ยวหาอะไรมามัดก่อน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ เดี๋ยวเก็บก่อน โอเค จะเก็บเลยนะ โอเค ไปต่อไปต่อ นี่ นี่ก็ของกินนะครับ นี่ เดี๋ยวเนี้ย มันคือฟักทองนะครับ ยอดฟักทองก็ กินได้ครับ แต่ว่ากินหลายวันแล้วไม่ค่อยอร่อยแล้วนะครับ มาหาอย่างอื่นกินดีกว่าเนาะ เพราะว่า กินจนเบื่อแล้วนะครับ ยอดฟักทอง ตอนนี้ก็หาเก็บอย่างอื่นดีกว่า โอเค โอเค ไปต่อ ไปต่อ เจอผักก็เก็บผัก เจอเห็ดก็เก็บเห็ดนะครับ ผักนี้ไม่ค่อยน่ากินละ ผักนี้ได้กินนานแล้วนะครับ แต่ว่ามันเริ่มจะแก่แล้วนะครับ ต้องหาหักเอาอย่างนี้นะครับ ถ้าจะเก็บกินนี่ อืม กินได้อยู่ ยังอ่อนอยู่นะครับ นี่ก็ผัก นี่ก็ผัก นี่ ใบชู เดี๋ยวต้องเก็บใบชูสักหน่อยนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวเก็บใบชูสักหน่อยดีกว่า เพื่อไป ห่อเห็ดเมื่อกี้นะครับ very good อร่อยอร่อยแน่นอน ง่ายๆนะครับเอาอย่างนี้พอไม่ตายนะครับไม่ตายเดี๋ยวมันก็แตกออกมาอีก โอเค ได้มาแล้วใบชูนะครับ โอเคไป หาอย่างอื่นกินต่อนะครับ อืมเจอผักอีกแล้ว นี่เขาหักเขาหักแล้วครั้งหนึ่งนะแล้วนี่ก็แตก ออกมาก็ มาเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ไปต่อ นี่ก็เป็นใบชูอีกแล้ว เป็นแถว อันนี้ เห็นไหม ต้นข้าวมันจะไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่าสารอาหารมันเยอะเกินนะครับอันนี้ ดู ต้นข้าวมันจะไม่ค่อยสวยแบบถ้าถ้าสารอาหารพอดีพอดีมันจะสวยงามนะครับ แต่นี่น่าน่าจะเป็น แบบตอไม้เก่าๆนะครับ มันล้มแล้วก็โดนไฟเผามันก็ อาหารมันน่าจะเค็มเกิน ข้าวก็เลยไม่ค่อยสวยงามนะครับ ตืดตืด เจออันนี้อีกแล้ว เห็นไหม เท้าอันนี้อีกแล้ว มีลูกไหมมีผลไหม มีไม่มีก็ต้องเดินหาไว้ก่อน มีลูกเล็กเกิน เจอลูกหนึ่งเห็นป่ะ ว้าว อืม มันยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงนี้ลูกนี้ มันมีแต่มันมีไม่ค่อยเยอะ ยังน้อยๆอยู่นะครับรอ อีกสัก สองสามเดือนนะครับน่าจะเยอะมาก สองสามเดือน อีกสองสามเดือน นี่ พวกนี้มีเห็นไหม ห่อวอนะครับห่อวอ ต้นยังไม่ค่อยใหญ่นะครับ ต้นยังไม่ใหญ่ ก็เก็บแบบนี้นะครับ มันก็มี เกือบทั่วนะครับ แต่ว่า จะมีที่ละต้นสองต้น อย่างเงี้ยนี่ มีต้นนึงนี่ต้นนึงเนี่ย โอ้บรรยากาศ เหมือนฝนจะตกนะครับบรรยากาศ เออ ถังหญ้าก็ถังไม่หมดเนาะ นี่ เนาะ หญ้านะครับยอดอันนี้กินได้นะ รสชาติมันจะ เปรี้ยวๆครับ ต้นอันนี้ถ้า ถ้ามีลูกมันก็กินได้นะ ลูกมันจะสีม่วงๆนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเก็บไว้นะครับ มัน ถ้ามันบางข้าว ข้าวมันจะไม่สวยนะครับ อืม หมด ปัง เจอผักแอบอยู่ต้นนึง นี่ผักชีก็มีนะเห็นไหม ผักชีผักชี ผักชีก็เก็บนะครับ หอม ผักชีผักชี ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า เจอเห็ดอีกละ นี่แต่ว่ามีนิดเดียวนี่เห็นไหม มีอันนึง เก็บให้หมดเจอก็เก็บเจอก็เก็บ มีเห็ด เจอนี่ต้นหนึ่งละ ไม่ค่อยเยอะนะ เก็บเสร็จแล้ว ขึ้นมาถึงข้างบนอีก โอเค เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ โอเค ไปหาอย่างอื่นต่อเลยนะครับ ถ้าถ้ามีก็จะเอาอีก ถ้าไม่มีก็จะกลับแล้ว เพราะว่าเหมือนฝนใกล้จะตกอีกแล้ว จุดนี้อันนี้เยอะมากเลย ห่อวอนะครับ ห่อวอเยอะมาก นี่ถ่ายดูนี่ เยอะมาก มันเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าต้นมันไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าต้นประมาณนี้แหละ มันจะอร่อยนะครับ ถ้าต้นมันใหญ่เกินมันก็ไม่อร่อยนะ มันจะกลายเป็นอะไรนะ รสชาติเขาเรียกว่าไงอะ มันจะเผ็ดเผ็ดแสบๆนะครับ ไม่เผ็ด มันเหมือนกินแล้วมันแสบ มันไม่อร่อยนะครับ แต่ประมาณนี้แหละเนี่ย อร่อย ช่วงเนี้ยอร่อยมากอืม โอเค เดี๋ยวผมเก็บก่อน แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะ ผมว่าจะเก็บไปเยอะอยู่นะครับ ฝนยังไม่ตกนี่เก็บ เก็บไปแล้วเก็บได้นานนะครับ ถ้าเก็บแล้ว เก็บได้นานอยู่ มันจะไม่ค่อยช้ำนะครับ แต่ถ้ามันเปียกฝนปุ๊บ มันจะช้ำนะครับ ใส่ในกระเป๋าแป๊บเดียวช้ำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะ มันใบมันแห้งนะ มันจะไม่ค่อยช้ำ โอเค เดี๋ยวผมเก็บก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ที่นี่ก็เยอะนะครับเนี่ย เห็นไหม เขียวช้ำ แต่ว่าผมเก็บเมื่อกี้แล้วนะครับ ผมเก็บแล้วเดี๋ยวผมจะไปเทให้ดูนะครับ ว่าได้เยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็ได้อะไรกินบ้างเนาะ โอเค ไปชมกัน ปัง นี่ได้ของกินแล้วเห็นไหม นี่ อันนี้ห่อวอนะครับ อันนี้ก็ใบชูนะครับ ส่วนนี้ก็มะระนะ มะระยอดมะระ นั่นผักได้เยอะไหม เยอะอยู่นะ แล้วก็อันนี้ก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ได้แค่ไม่กี่ลูกเอง สี่ห้าลูกนะครับ ได้ไม่ค่อยเยอะ นี่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวใส่กระเป๋าแล้วจะกลับบ้านนะครับ เพราะว่าฝนเหมือนใกล้จะตกแล้ว เริ่มปล่อยๆแล้ว แต่ว่ายังไงถ้าฝนไม่ตก แล้วก็ยังมีแบตอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายระหว่างทางให้ดูนะครับ ถ้ายังมีแบตเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ถ้าฝน ตก ไม่หนักนะครับ โอเค กลับบ้านกัน โอเค เดินทางกลับกันแล้วนะครับ เอ้า ฝนมายังไม่ถึงนะครับ โอเค กำลังกลับ กลับแล้ว กลับแล้ว เมื่อกี้รู้สึกว่า ตอนมาเจอต้นผักที่นี่ต้นหนึ่ง อืม ต้นผักเมื่อกี้อยู่ไหนนะ ไม่ถึงต้นนี้ นี่นี่ น่ากินมากต้นนี้ กำลังอ่อนๆอยู่ อืม อ่อนๆอวบๆ นี่ผมเก็บเห็ด เมื่อกี้ไว้ที่นี่ นี่ ได้นิดเดียวเอง แต่ก็ ไปใส่กับข้าวกับแกงอย่างอื่นก็ได้ นะ อู้ฝนตกหนัก หนัก ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว ตกหนักด้วยเด้อ กลับแล้ว กลับแล้ว เฮ้ย อู้ตกโคกหนักเลย ตกหนักมาก เจอของกินอีกละ นี่ เขา อืม เขาเรียกว่าเบลบหล่อนะครับ แปลว่า ไม่ค่อยอร่อย รสชาติตอนแรกออกหวานๆนะครับ แล้วก็ มันจะฝาดๆทีหลังนะครับ ถ้าบางต้นมาอร่อยนะ ต้นนี้ไม่ค่อยอร่อย ชมบรรยากาศ ระหว่างทางนะครับ เดินกลับทำไมเหนื่อยจัง วิ เจอของกิน นี่เจอผลไม้ระหว่างทางอีกแล้ว เขาเรียกว่าลูกอะไรเอ่ย
Wow.
มัน อร่อยนะครับ แต่ว่า มันไม่ มันไม่อร่อยตรงไหนรู้ไหม มันไม่อร่อยตรงที่มันมีขนนี่นะครับ อืม ที่จริงมันหวานนะครับ แต่รำคาญ มีขน พอแล้ว กลับแล้ว ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ